Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนในอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เสียงแจ๋วๆมาอีกแล้วค่ะเมื่อเจ้าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาผัดหมี่กันนะคะ ผัดหมี่บวกเพชรค่ะ ผัดหมี่นะคะ เป็นเส้นตัวเดียวกันกับที่เราผัดออกบุฟเฟ่นะคะ แต่ว่าผัดคนละรสชาติค่ะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ เขา เขาลบกระเทียมนะคะ ปกติเราจะใส่กระเทียมนะคะเพื่อนๆคะ แต่ว่าเขาไม่เอากระเทียมค่ะ ดูค่ะ พริกนะคะ อันนี้เราผัดในปริมาณสองกล่องนะคะ น้ำมันกับค่อนข้างที่จะเยอะแน่จักหน่อยนึงค่ะ เราก็ใส่ไปเลยนะคะ นี่ ถ้าเราผัดกล่องนึงยังเสียเท่ากับต้องลด เหมือนกับแก๊สจะหมดเลย เหมือนกับอ่าว่าถ้าลดสัดส่วนลงไปยังเสียไหมค่ะ แต่อันนี้เราผัดในปริมาณสองกล่องนะ นะคะ แล้วแอนจะใส่ไก่ที่แอนเตรียมไว้นะคะ ในปริมาณสองกล่องค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เราใช้ไก่ดิบเหมือนเดิมนะคะ ร้านเราไม่ใช้ไก่สุกค่ะ ไก่สุกหมายถึงอะไร ไก่สุกหมายถึงไก่ที่เราลวกไว้นะคะ แอนไม่ใช้แบบนั้นนะคะ แล้วเราก็เหยาะน้ำลงไปนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเส้นเราใช้ตัวเดิมนะคะกับที่ กับที่เรา ผัดหมี่ออกบุฟเฟ่นะคะ ไก่นี่เฮาก็คั่วให้สุกเลยนะคะมื้อเจ้าค่ะ อาหารเบอร์นี้ผัดหมี่ตัวนี้เราจะผัดให้เขาออกอ่านัวน้ำมันหอยกับซีอิ๊วขาวนะคะ เห็นไหม พอไก่ของเราเริ่มได้นะคะ เราก็จะใส่เส้นลงไปค่ะ นี่นะคะ แล้วเรามาปรุงรสนะคะ น้ำมันหอยค่ะ สองกล่องเราก็ใส่น้ำมันหอยไปสองจองนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลนะคะ ขาดไม่ได้เลยคือซีอิ๊วดำเด้อค่ะ เพื่อสีสวยของเบอร์นี้นะคะ ถ้าเราว่ามัน ไม่นั่นเราก็เหยาะน้ำลงไปค่ะ
เห็นไหมคะ
เส้นหมี่ของแอนนี่แอนไม่ได้ลวกไว้นะคะ แอนใช้เส้นที่เส้นแห้ง นี่ค่ะ พอดีเลยค่ะ มาแอนเอาให้ดู นี่ค่ะ แอนใช้เส้นแห้งแบบนี้นะคะ เส้นตัวนี้ค่ะ คือเส้นตัวนี้นะคะ แล้วเอาไปแช่น้ำค่ะ พอแช่น้ำเสร็จเราไม่ลวกนะคะ เราเอาขึ้นมาแล้วก็มาประกอบอาหารเลยค่ะ นี่ค่ะ เราผัดให้ข้าวแห้งไปเลยนะคะ มีหมักแอกตัวว่าเปิ่นเบอร์นี่ เอาว่ะ ปิดไฟก่อนค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ คือถั่วลันเตานึ่งค่ะ เมื่อกี้นี่ไม่ได้เอามา นึกว่าไม่ได้ใส่ค่ะ เห็นไหมคะ ทุกอย่างสุกแล้วนะคะมื้อเจ้าค่ะ โอ้เฟเวอร์ค่ะ ลองเอาไปผัดกินดูนะคะ เรียบร้อยค่ะมื้อเจ้าค่ะ นี่ค่ะ หอมๆกลิ่นกระทะไหม้นิดนึงค่ะ รับรองค่ะว่าอร่อย ไม่ต้องบอกใครเชียว
นี่ค่ะ ก็ตักไปเลยนะคะ
อุ้ย นี่ละบานสิถือกำปั้นเขาค่ะ นี่ค่ะหน้าตาผัดเส้นของเรานะคะ เรียบร้อยค่ะ ดูค่ะ มีบริการส่งกับข้าวด้วยนะคะ ลูกค้าไม่สามารถที่จะเอากับข้าวออกไปได้ เด็กของเราก็จะเอากับข้าวไปส่งค่ะ เป็นการบริการอีกอย่างหนึ่งด้วยค่ะเด้อ ข้าวผัดทางร้านเราก็มีนะคะ ถ้าใครไม่เห็นไม่ ว่าข้าวผัดทางร้านเราบ่มีค่ะ นี่ค่ะ Hej, har du beställt? Sexton beef two one two stycken two. Ja, och så jag borde la. เรียบร้อยไปแล้วนะคะ เป็นจังไหนมั่งคะ สำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะคะ แอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ